สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้พาเข้าเมืองจ้า เพราะเราจะมาตามหาข้าวสาร ข้าวสารหมดสองมื้อแล้วจ้า กินขนมปังสองมื้อ โอ้ย ปุ่นท้องยังสิได้มาแวะกินขนมปังอีกอยู่ โอ้ย เบาๆ เอาน้ำชามาก็แล้วกัน พอแก้ขัดก็กระหายน้ำเนาะ เอากินอันนี้ล่ะจ้ะ นางงามเพิ่นกะเบิ่งชมวิวกับป้าป๊าเพิ่น เอ้ย เพิ่นเออ เพิ่นดีใจจ้า เพิ่นได้ออกจากบ้าน เพิ่นมานั่งรถไฟ แต่ว่าเขาบ่ให้ไป เขาว่าน้อยโพดนั่งซื่อๆ คนก็บ่ค่อยมีมื้อนี้ ต้องอาทิตย์หน้าจ้า เงินเดือนออกคนจั่งสิหลาย แต่ก็ เอ้า คนบ่มีรถคือหลายแท้ คนไปไหนหมด ทำไมมีแต่รถ อ้าว ทำไมรถเยอะจัง มีฮอดมอเตอร์ไซค์เห็นบ่นั่น คนก็ย่างหลายหลาย เอ้ย บ่หลายดอก เว้าซื่อๆ ไปแล้วจ้ะ ไปตามหาข้าวสารกันดีกว่า นางงามเพิ่นก็บ่นั่งเด้อจ้า รถเข็น เขาให้ป๊าป๊าเพิ่นอุ้ม มาม่าก็จูงรถเข็นจ้า จูงรถเข็นไปใส่ของกลับบ้าน เข้ามาแล้วจ้า ร้านเอเชีย มีของซุอย่างจ้า แต่ว่าเหนียงบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มื้อหน้าเด้อ กลับแล้วจ้า เราได้ของที่ต้องการแล้ว นางงามเพิ่นก็นั่ง นั่งจั่งใดนางงาม บ่นั่งจ้า ให้มาม่าอุ้ม ฮ้องไห้ หิวข้าวจ้า ก็เลยเบิ่งติล่ะ น้ำตาอาบสองแก้ม เอ้ย ได้กินแล้วก็เงียบเด้บัดนี้ หมดแล้วก็ไห้ โอ้ย ไห้หมดทาง กลับบ้านมาจับอาบน้ำ แล้วก็พาย่างออกมาหลังบ้านจ้า มาเบิ่งต้นลูกพรุน ต้นพลูม่อนน่ะเนาะ หลายเด้อจ้า ผู้ใดอยากได้มาเก็บเอาเด้อ พิกัดประเทศสวีเดน มาเลยมาเลย มาเก็บเอาไปเลยจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่ชมวิดีโอของเราจนจบ ไปกันเด้อจ้า บ๊ายบาย